ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ตอนนี้ทางเพจของผมนะครับก็ได้มีจัดกิจกรรมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องของผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ YouTube DaNe Channel นะครับแล้วก็กดมาที่แถบชุมชนครับ สำหรับรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีโพสต์ไว้หมดแล้วนะ วิธีเข้าร่วมสนุกก็ง่ายๆครับเพียงแค่ สาม ขั้นตอนนะ ขั้นแรกคือกดติดตาม YouTube ช่อง DaNe Channel นะครับ อย่างที่สองโหวตเสื้อลายที่ชอบนะครับ แล้วก็พิมพ์เหตุผลลายที่ชอบนะครับ ง่ายๆสั้นๆก็ได้นะทำให้ครบ สาม อย่างเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเสื้อจาก DaNe Channel นะครับ ก็สำหรับลายเสื้อล็อตแรกนะครับ มีให้เลือก สาม แบบตามนี้เลยนะ โดยผมจะสุ่มแจกให้สมาชิก YouTube Membership นะครับ เป็นจำนวนทั้งหมดถึง สาม ตัวนะ แล้วก็ผู้ติดตาม DaNe Channel นะครับอีกหนึ่งตัวครับ ใครที่อยากได้มากนะครับ ก็อาจจะสมัคร YouTube Membership ช่อง DaNe Channel นะ เพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นด้วยครับ ออยซือสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิป pvp ในวันนี้นะครับ คราวนี้เราจะย้ายมาที่โหมดสามัญกันบ้างครับสำหรับตัวละครที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครลิเลียแดงนะครับ ซึ่งทีมของลิเลียแดงในวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ทีม meta นะ เพราะถ้าเกิดเราเอาไปคู่กับ King Face Hendrickson มันก็จะดูธรรมดาเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็มีทีมใหม่นะครับ จัดมาให้น้องลิเลียแดงโดยเฉพาะเลยนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ไปดูทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้กันเลยดีกว่า ตามเลยครับ ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ จะมีเคียวแดงนะครับลิเลียแดงฮอกกับออสโลแดงนะครับ และ support เนี่ยก็จะเป็นเมอร์ลินเขียวครับสำหรับ combo ของทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะพยายามทำการยื้อศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆใช้ ulti เก็บไปทีละตัวนะครับ ที่สำคัญลิเลียแดงเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองใช้นะ ผมบอกเลยว่าเอามาเคาน์เตอร์ elizabeth นางฟ้าได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่า ulti ของลิเลียแดงถ้าลิเวทานะครับสามารถลบ buff ของศัตรูทั้งหมดออกไปก่อนที่จะสร้าง damage ได้ด้วยนะ สำหรับตัวละครที่สี่ support ตรงนี้นะครับ จริงๆ ใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่มีค่า ซี ซี สูงๆนะ เพื่อที่เราจะได้เปิดก่อนครับ แต่ตรงนี้ผมก็เลือกมาเป็นเมอร์ลินเขียวนะครับ เพราะมันจะช่วยเร่งเกจให้เราในตอนแรกได้ดีด้วยครับ ส่วนอาหารที่กินนะครับ ผมก็จะกินไปเน้นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาลองทีมนี้กันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับ ก็เราได้เปิดก่อนนะ แน่นอนว่าเจอทีม meta อย่างลอสเวน elizabeth แล้วก็เกาเขียวนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมต่อยโกเทอร์ไปก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมรวมการ์ดเคียวนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีไปเลยนะ มา ตาหน้าจะได้ ulti ครับ โอเค ไม่ติดคีด้วย เปิดได้สวยครับ elizabeth กดเกาะนะครับ ข้อดีของลิเลียเนี่ยคือ คือมันมีท่ากัดก่อนอยู่ด้วยนะทำให้เกาะของ elizabeth เนี่ยมันโดนลดไปส่วนหนึ่งด้วยครับนี่ครับโดนไปครึ่งหลอดเลยนะ ก็เดี๋ยวผม ulti เป็นเกาเขียวก่อนแล้วกันครับมาแล้วก็ทำการ heal ไว้นะครับแล้วก็ใช้ฮอกจังช่วยลด damage ไปนะโอเค โอเคครับเรียบร้อยเกิดใหม่หนึ่งศพ
フリーシューター。
โอเคติดคีนะแต่ไม่เป็นไรลด attack ลอสเวนไปแล้วครับแล้วก็ลอสเวนเนี่ยติดไฟไหม้ไปหกอันนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่าตายหรือเปล่านะ ตายไหม โอเคครับครึ่งหลอดเท่านั้นนะ ได้อยู่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมเอาเคียวนะครับเก็บเกาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ผมก็ใช้ลิเลียแล้วก็ใช้ฮอกจังลด attack ดัดไว้ก่อนครับมา โอเคไม่คีนะไม่คี โอเคครับลอตเวนเขาทองสามใบนะตอนนี้ แต่โดนไฟไปขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะ burst เราไม่ตายนะ ตายไหมโอเคครับไม่เข้าเลยนะ
諦めるのはまだ早いです。
โอเคแบบนี้สบายๆแล้วครับ ก็ไฟลุกขนาดนี้นะพี่เคียวเรา ปิดเกมมาเลยครับมาแล้วก็ใช้ลิเลียนะครับฮิวเลือด โอเคเรียบร้อย elizabeth จังเรียบร้อย โอเคน่าจะปิดเกมได้นะผมว่า ได้ไหม เรียบร้อยครับ โอเคครับก็เราได้เริ่มก่อนนะเราก็ยังเจอเป็นทีม meta นะครับดัตลอเวน elizabeth จังนะ ก็รวมการนะครับเรารีบทำ ulti ให้ได้เลยนะมา ผมขยับแล้วกันลิเลีย โอเค โอเคครับก็ skill ลิเลียนะอย่างที่บอกไปว่ามันสามารถลบ buff ออกได้นะครับไอ้เกราะของ elizabeth นางฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น buff นะก็เดี๋ยวใช้เลยครับ แล้วก็รวมฮอกจังนะครับแล้วต่อยเป็นเกาเขียวก่อนแล้วกันมา
リヴァイア
โอเคครับ damage ดีอยู่นะ เรียบร้อยไปหนึ่งเกาเขียว โอเคครับเราก็สามารถใช้ลิเลียนะครับ ลดเกรด ulti แบบหมู่ได้นะแล้วก็ใช้ที่เคียวครับซ้ำไปเลยส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยผมใช้เป็นฮอกจังลด damage ของดัตไว้ก่อนละกัน โอเค น่าจะตายอยู่ครับ มา แปะเรียบร้อยสอง เหลือลอตเวน โอเค และตัวสุดท้ายครับ <laughs> เหลือเมอร์ลินเขียวเช่นเคยครับ ก็มาเก็บกันเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อย
本物の炎を見せてやる。
โอเคครับ ก็รอบนี้ครับ เรามาเจอทีมแปลกบ้างแล้วนะ เคียวดัตแล้วก็เกาเขียวครับ แน่นอนว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะ ผมเน้นตีที่เคียวก่อนละกัน เพราะว่าเคียวเขาจุดไฟได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมรวมฮอกนะครับ ตีเคียวแล้วก็ดูดเกจไปเลยครับ มา โอเคครับ ตาหน้าฮอกจังเราได้อันตินะ ทีมเขาข้อเสียคือไม่มีตัวไหนที่สามารถลดเกจไม้ตายได้นะครับ นอกจากเกาเขียวที่ต้องใช้เวลานะ โอเค โดนลด attack ไปครับ ตีไม่เข้านะ โอเค แต่ลอตเวนนี่เจ็บอยู่ครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมเก็บเป็นลอตเวนไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เคียวเนี่ย ulti ยังไม่มาครับ ผมเน้นตีไปก่อน ทำ damage ให้มากที่สุดครับ มาโอเค เรียบร้อยลอตเวน ลอตเวนการ์ดบนมือเขาสามใบด้วยครับ เรียบร้อยเคียว ถ้าเป็นทีมเคียวเหมือนกันนี่เปิดก่อนได้เปรียบนะ
や悪夢から覚めることはできない。
ก็ตอนนี้เราต้องรีบเก็บเกาเขียวนะครับ ถ้าเราเก็บไม่ได้เนี่ยลอตเวนมันจะกลับมามีชีวิตใหม่นะ มา น่าจะได้แหละผมว่า เคียว โอเค เรียบร้อยไม่รอด เรียบร้อย บ๊ายบายลอตเวน <laughs> เรียบร้อยครับ ก็เก็บโกเทอร์ต่อกันเลยนะ มาโอเคครับ เรียบร้อยโกเทอร์ เหลือแค่ elizabeth จังนะ โอเค
諦めるのはまだ早いです。
ก็บอกเลยว่าไม่รอดมือพี่เคียวแน่นอนครับ มา เรียบร้อย
本物の炎を見せてやる。
โอเคครับ ก็มาตาสุดท้ายของวันนี้นะ โอเค เราได้เริ่มก่อนครับ มีลูโดเชลด้วยครับ แต่ว่าค่าพลังเขาน้อยกว่าเรานะ อันนี้ถือว่าโชคดีไปครับ ก็เดี๋ยวผมรวมฮอกจังนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ลด damage ลอตเวนไปแล้วกัน มา โอเค โดนลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่การ์ดเขาเป็นขั้นสามไม่รู้ว่าจะแรงขนาดไหนเหมือนกันนะ
や悪夢から覚めることはできない。
โอเค ไม่แรงมากครับ เอาจริงไอ้การลด attack ของฮอกจังเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะ ก็เดี๋ยวผม ulti ใส่ดัตไปเลยนะครับ แล้วก็เก็บเกาเทอร์นะครับ เพราะมันสีเขียวนะ มาโอเค เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยสองไหม หนึ่ง สอง สาม เหลือนิดเดียวครับ
悪夢から覚める。
สำหรับดูโดเซลเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ค่าพลังไม่สูงพอจริงๆนี่ เอามาใช้ได้ไม่ดีมากๆเลยนะ ก็มาปิดเกมกันเลยดีกว่า มา โอเค เกาไปแล้ว พี่รูทของเรา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เหลือ elizabeth จังอีกตัวนะครับ ตัวสุดท้าย โอเค พี่ดัตกลับมาใหม่นะอันนี้ แน่นอนว่าเราต้องเก็บลอสเวนก่อนนะครับ มา เอาให้ตายไปเลย โอ้โห ไม่น่าตายอ่ะ ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยาบแล้วหยาบแล้วหนึ่งสองสามอื้อหือ สีทองเต็มมือครับ เดี๋ยว แต่โดนลด attack ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะยังรอดอยู่นะ การ์ดเขาใช้ได้สองใบด้วย โอเค ได้ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห เอาจริงต้องบอกว่าเสี่ยวมากนะเมื่อกี้ โอเค ก็มาปิดเกมเลยครับ มา
見せてやる。
โอเค
本物の炎を見せてやる。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับตัวละครลิเลียแดงในวันนี้นะครับ ลองเอาน้องมาเล่นกับทีมอื่นบ้างนะ หลังจากที่ได้ลองนะครับ ผมก็เริ่มพอรู้แล้วนะว่าตัวละครลิเลียแดงเนี่ยมันเหมาะอยู่กับทีมที่ค่อนข้างจะยืนนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเอาไป combo กับตัวละครที่มีความสามารถในการลดเกจไม้ตายกับลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้นะลิเลียแดงเนี่ยจะสามารถโชว์ประสิทธิภาพได้มากครับ เพราะทีมเราจะสามารถยื้อได้นานมากขึ้นเยอะมากเลยครับ แถมการ์ด skill ธรรมดาของลิเลียเนี่ยยังสามารถ heal เพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ทั้งเหยี่ยวแล้วก็หมูได้ด้วย ที่สำคัญคือมัน heal ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่า damage ลิเลียเองเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลุ้นรับเสื้อ DaNe Channel นะครับ ตรงนี้เลยนะ ผมขึ้นโชว์อีกรอบนึงนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันในชุมชน YouTube ของ DaNe Channel นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับ ที่สำคัญเข้าร่วมได้ง่ายมากๆครับ เพียงแค่กด subscribe โหวตรูปที่ชอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้รูปนะ สาม อย่างนี้เท่านั้นครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเสื้อ DaNe Channel แล้วนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้หมดจริงๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ